เดี๋ยวดิ
สวัสดีพี่ๆที่น่ารักทุกท่านนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันว่า น้ำหนักของน้ำเน่าตอนนี้อยู่ที่กี่กิโลนะคะ
จอดใส่แมสนะ
แบบว่า <laughs> เหมือนจะลดแต่ไม่ลดนะคะปัจจุบันน้ำหนักที่เห็นนะคะ เดี๋ยวให้ดูแป๊บๆนะ
ใช้เหรอเอาไปใส่ไว้
ท็อปตาช่างไม่ใช้ได้แน่นะไม่โกงพี่นะ
ใช้ไม่ได้เคยผมเคยซื้อมันไปใช้ใช้มันซื้อข้าวแล้วมันไม่ไป
ถ้าเกิดว่ามีหมอผู้ชายหลายคนนะฉันจะจับเธอไปข่มขืน
ผมเคยซื้อ
เฮ้ยออฟเจ็ดสิบเลยอ่ะ
โอ๊ย ดูพุงตัวเองนี่ก็ขนาดนั้น
ออฟ ฉันท้องไม่ใช่พุง นะคะขณะนี้มาทำการอ่อนอัวที่อนามัยนะคะเพราะว่าคุณหมอหล่อนะคะ
แต่มันเก่ง
ส่วนผู้ช่วยเหรอไม่ได้สวยสวยไม่ได้ครึ่งของลำเน่าเลยสักคน
พี่เก่ง
ค่ะ
เพื่อนๆคะคิดว่าวันนี้คิงจังสวยไหมคะคิงจังจะแข่งรายการยูสไวเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะที่บ้านพี่นิ่ม Channel นะคะใครยังไม่ไปโหวตรีบไปโหวตนะคะคิงจัง วาย ห้านะคะ พี่หนิง วาย เจ็ดนะคะฝากคิงจังเธอชายแดนคนนี้ด้วยนะคะที่รักค่ะ
อย่าเรียกหนูว่าสิบแปดมงกุฎเพราะตุ๊ดชอบสะสมมงตัวแทนจากจันทบุรีนะคะ เวลาแม่ทำงานก็ไม่ช่วยแม่ทำ <laughs> ทีอย่างนี้แล้วก็ดูดูดูคุณผู้ชมค่ะดูดูสายหมอกไอ้อีหมอก ดูดูมันมุก นะคะหมอกมานี่หมอกกล้องหมอกกล้องหมอกกล้องบอกคุณผู้ชมค่ะอาหมอกขอกวนแม่ก่อนนะคะหมอกจะไม่ให้แม่กินดีนะคะ ทุกอย่างที่กินจังกินอยู่อีนี่ ไม่ปล่อยผ่าน <laughs> แต่เอสวัสดีก่อนสวัสดีผู้ชมก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีผู้ชมก่อน <laughs> สายหมอก อ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนนะฮะวันๆก็กัดแต่กับหมาอ้าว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 มานี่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 เอตาเอก่อนสวัสดีคุณผู้ชมก่อนสวัสดีค่ะ <laughs> สายตาเธอจับจ้องอยู่ที่ขนมอย่างเดียวนี่จ๊ะ จ๊ะเอมอกมองมองนะมองนะนี่นี่นี่ <laughs> นะคะเดี๋ยว กวนอีหมอกแป๊บนะคะ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดค่ะนะคะ